ประเด็นต่อมาครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม นะครับคดีดังคดีเฉาตั้งแต่ปี 2563 มาขึ้นศาลตัดสินศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสินพิพากษา นะครับจำคุกนายพล หรือนายชัยพลวิภาหรือลุงพล แล้วก็นางสาวสมพร หลาโพหรือป้าแตนนี่ยกฟ้องภรรยายกฟ้อง นะครับส่วนนายพลหรือชัยพลวิภาถูกศาลตัดสินจำคุก นะครับ ในฐานความผิดกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้ข้อหานี้จำคุก10 ปี พรากเด็กนะครับไปเสียจากบิดามารดา อายุไม่เกิน15 ปี นะครับปราศจากเหตุอันควรโดนจำคุก10 ปี นะครับรวม2ข้อกล่าวหานายพลหรือลุงพลโดนจำคุกไป20 ปีส่วนป้าแตนภรรยานั้น ก็ศาลยกฟ้อง ซึ่งคดีนี้เกิดเหตุกับน้องชมพู่วัย3 ขวบก็เป็นญาติญาติกันนั่นแหละครับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 นะครับจำเลยที่ 1 คือนายพลพรากเด็กหญิงอรวรรณน้องชมพู่อายุ3 ปีเศษเป็นเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากโจทก์ร่วมก็คือพ่อแม่เนี่ยเขาเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ นะครับ ซึ่งจำเลยถูกกล่าวหาเจตนาฆ่านะฮะแต่ว่าศาลก็ลงโทษจำคุกก็คือพราก นะครับพรากไปนะครับและประมาทนะครับก็เลยทำให้โดนศาลตัดสินลงโทษจำคุกโดยไม่รอลงอาญาเพราะว่าคุกเกิน5 ปีนี่รอไม่ได้อยู่แล้ว ประเด็นตรงนี้เนี่ยเวลาพูดถึงคดีลุงพลเนี่ยมีคนอยู่2ส่วนก็คือคนที่ชอบและก็เชียร์เป็น FC ให้กำลังใจกันตั้งแต่ตกเป็นข่าวแรกๆครับกลายเป็นคนดังในโลกออนไลน์ กลายเป็นมี FC ทั้งในและต่างประเทศมีคนให้ทรัพย์สินเงินทองพาไปเที่ยวต่างๆมากมายจนกระทั่งมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับมีสื่อทั้งสื่อออนไลน์สื่อหลักก็กลายเป็นมีเรตติ้งมากมายจากการนำเสนอข่าวนี้ชนิดที่เรียกว่าขยี้ขยายกันแทบจะ ทุกชั่วโมงทุกนาที ทุกรายการ นะครับซึ่งสังคมเราก็วิพากษ์วิจารณ์ในบทบาทของสื่อในเรื่องนี้ไม่น้อยทีเดียวแม้กระทั่งว่าศาลตัดสินแล้วเนี่ยนะ ศาลตัดสินแล้วศาลชั้นต้นจังหวัดมุกดาหารตัดสินพิพากษาแล้วว่านายพลมีความผิดเจอโทษจำคุก 20 ปี FC แฟนคลับจำนวนหนึ่งยังไม่เชื่อว่านายพลจะมีความผิดจริง จะด้วยอ้างว่ายังมีศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาอีกก็ตามแต่ถึงยังไงก็มีคนไม่เชื่อยังมีคนให้กำลังใจมีคนไปบายศรีสู่ขวัญให้เขาอยู่ อันนี้แหละครับที่มันเป็นเรื่องแปลกในสังคม เราจะเชื่อศาลหรือเราจะเชื่อ สื่อ เพราะสื่อมีบทบาทมากนะกับคดีนี้ครับ บทบาทในการนำเสนอในแง่มุมต่างๆจากผู้ต้องหาเป็นจำเลย ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาตอนเป็นผู้ต้องหาตอนนี้พอถูกฟ้องก็เป็นจำเลย พอถูกศาลตัดสินนี่ก็แม้จะไปยังไม่ต้องโทษก็ตามเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดในศาลชั้นต้นแล้ว แต่ยังมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเชื่อสื่อ เชื่อข้อมูลที่ออกมาผ่านสื่อมากกว่าที่จะเชื่อที่ศาลตัดสิน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าขบคิดมากว่าสังคมไทยเรามาไกลจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เรามาไกลมากครับ นะฮะ ถ้าเราไปเชื่อสื่อไม่เชื่อศาลต่อไปนี้เวลามีคดีเกิดขึ้นก็ให้ไปสื่อตัดสินอย่างนั้นเลยไม่ใช่ครับ การนำเสนอข่าวของสื่อต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์หรือสื่อหลักต้องระมัดระวัง เพราะแน่นอนที่สุดนะครับมันย่อมจะไปกระทบต่อคำพิพากษาที่ออกมาและถ้าสังคมไม่เชื่อคำพิพากษา และไปเชื่อสื่อหรือไปเชื่อตัวเอง อะไรจะเกิดขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมในบ้านเรานะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเช้าข่าวดังและข่าวใหญ่ทีเดียวครับ